นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วน้องน้องแฝดมาอีกแล้วกำลังกินข้าวกัน
เอาลูกอ่ะ
กำลังจะกินข้าวกันนะคะ
อืม
เห็นไหมใส่เสื้อสีเดียวกันกางเกงเดียวกัน มื้อนี้มาเงียบๆได้พี่น้อง
หัวกระตื่น
เพิ่นกำลังง่วงกันเขาก็ตื่น
คน ผู้หนึ่งหัวกระตื่นผู้หนึ่งยังง่วง
อืม ผู้หนึ่งเขาก็ตื่นผู้หนึ่งก็ ผู้นั้นผู้นั้นน่ะแจ๊สซี่น่ะกำลังตื่นเพิ่งเพิ่งกำลังง่วงโจโจนี่เพิ่งตื่น
บอบอเจสซี่นะหากระตื่น
แม่นบ่
โจโจนะกำลังง่วงกำลังจิกำลังจิงีบเลย
กำลังง่วงสิ โอ้ เพิ่นก็เลยพากันเงียบๆมื้อนี้ โอ้ look at her so sexy เนี่ยพากันเฮ็ดอันไก่ไก่ย่างให้กินไก่ย่างแบบไทยๆนะคะ I like it this one. You try it? It's good. อือฮึ น้องมากินข้าวกันเด้อค่ะอัน
อืมโซตะมาหุงเนี่ย
มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นก็เลยแวะมา
อืม เดี๋ยวมาเอาผักเอาปลา
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆเด้อเขาสิมาเบิ่ง มาเบิ่งช่องของข่อยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยคนอีสานมาหากันพี่น้องบ่เฮ็ดหยังกินแต่ข้าวเนี่ย ผักบ่อึดบ่อยากโอ้ยเนี่ยเพิ่นจังบ่นี่แหละจังคือบ่อยากกลับเมืองไทยเพราะญ้อนหยังมันมีกินซุสิ่งซุอย่างอืม
อืมแม่น
มีสารพัดผัก อันนี้ใบสะระนอกอันนี้เห็นบ่ใบสะระแหน่นะ น้องจุ๋ม
อืมเห็นแล้วมันกินใจแน่อันนี้ก็งาม้
เนี่ย เอ ยเนี่ยล่ะหลายกรอบผักสะระแหน่ก็บ่
อืม
บ่อึดบ่อยากอือฮึ
ขึ้นง่ายตลอดสารแหน่อืม
บ่อึดบ่อยาก สารพัดผักสิกินอีหยังก็เลยบ่อยากกลับเมืองไทยจ้ะ
อืม ปลูกปลูกเองได้ตลอด
มีซุอย่าง
ปลูกปลูกเองได้สุอยางว่าซั่น
ปลูกเองได้ซุอย่างฟลอริดาเวอร์ชันไทยแลนด์ อืม
ควร
ตำบักหุ่งแซ่บคัก จริงๆสิตำบักหุ่งใส่ถาดแต่ว่าขี้คร้านใส่ถาดก็เลยพากันกินจังซี่ Bye. Where are you going?
ไปไหนลูก
You have to pay more ticket. You stand in front everybody.
Back up baby back up.
อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาไหมลูก
มากินส้มตำไหมโจโจแจ๊แจ๊แจ๊สิ
โจโจ
เออโจโจอีกโนโจโจมากินส้มตำมา
เอาป่ะ ยังยังเล่นโต มือนี่ง่วงนอน
มามายืนหน้ากล้องหน่อย Bye. Where are you going? Where are you going?
See you นะ <laughs> ไปไหนลูก ไปไหนลูก Bye.
Bye.
ขึ้นรถละบัสเมิดมือจังมารถบัสกับพานกับบัส
Bye รถบัสบ่
อืม
เออก็มีความสุขไปอีกแบบ
อืม
อืมแซ่บแซ่บพี่น้องโอ้ย
อืม
ผักบุ้งกับปลูกเองนะพี่น้องโอ้ยผักบุ้งอันซ้อนผักบุ้งผักบุ้งอันผักบุ้งบ้านเฮา
อืม เอาเม็ดมาปลูกว่ะ
No ไปวัด คนก็จะเอาไปวัด ก็เลยเก็บยอดมันมาจังสิมาก็มาเสียบ
ถ้ามาปลูกหยังก็ขึ้นเท่านั้น
เสียบมันก็ขยายไปบ่ขยันปลูกขยันกินกันยังวะเนี่ยแค่นี้แหละเอาเราเอาไปเสียบใส่กระถางเนี่ยขยายพันธุ์
บ่ อืมมันปลูกหยังก็บ่ขึ้น
ปลูกหยังก็บ่ขึ้น
อืม
ฝีมันเป็นน้ำมือมือ
เป็นน้ำมือตัวละ
มือพี่มันกรีนต่ำ
อืมตรงนี้บ่ได้ซื้อบ่ได้กิน
อืม
<laughs> บ่ซื้อบ่ได้กินหรอกวะ
มีลูกพร้อมได้
อืมบ่ได้มีเวลาไปนั่งอัน
มีเอาเวลาไหนไปปลูกผัก
อืม
ใช้ระบบเนี่ยพระอีตูเด้อนี่
อืมเห็นอยู่เมื่อกี้ใส่แน่อันกระปุ่น
เอาไปใส่อันอ่อม
เอาไหมลูกเอาไหมนี่แล้วมันโดนส้มตำนี่ยังมันจะเผ็ดไหมนี่นั่นเหรอเอาไหม
เจสซี่เจสซี่เจสซี่ how are you ฮะ
เผ็ดหรือยังเผ็ดหรือเปล่าอืมน่าเผ็ดจริงๆด้วยอ่ะอันนี้นี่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 กินน้ำกินน้ำ
อ่านอ่านอ่าน เผ็ดแล้วน่ะเห็นเผ็ดไหมน่ะ
อืมแต่มันโดนส้มตำนี่เด้อ
It's okay. You're okay, huh?
อืม
You're super.
อืมยัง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 มันมียังไม่อุ้มลูกมันยังไม่อุ้ม
Yeah, yeah. มา มานั่งกับป้านี่มานั่งตักป้ามา
อืมไปนั่งตักนั่งตักก็ไปอืม
นั่งตักป้าเออ มาเนี่ย นั่งตักป้าเนี่ยแม่จะกินโอ้ยทำไมหนักจังเลยลูกเอา
อืม อืมฉันจะได้รีบกินข้าว
say hello hello everybody say look over there look
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
เอาแล้วคือหลาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ป้าปูหน่อย สวัสดีครับ
คือหลาย
สวัสดีบอครับ ผมรูปหล่อไหมครับ
<laughs>
ถามดูสิ
นั่นแล้ว
ฮะ ถามดูสิ
อืม
No
ไม่ใช่ชีสลูกเส้นข้าวปุ้น
คือเอาน้ำปุ้นใส่กับปลาให้ลูกเบิ่งห้ามกิน
โอ้ย เพิ่นน่ะกินอยู่ดอก
บ่
แต่ว่าเพิ่นหัดเพิ่นอิ่มแล้ว
กินหยังกินข้าวทมนแมว
กินจำนั่นแล้วท้องเพิ่นบ่ได้หลายบ่ได้ใหญ่เด้
ฮะ โอ้ยกินข้าวหน่อยโพดเกินเว้ยโอเค dancing สิ dancing yeah dance dance โอ้ Jessie dancing
อือหือ It's a bus a bus มาลูก
yeah Ooh, Jesse dancing. Look, look, everybody, look, look. Jesse dancing.
จะบ้า
Yeah, yeah.
อือหือ
ไหนไหนไหนพูดสิว่า ถามทุกคนสิว่าทุกคนสบายดีไหมฮะ
เขินเขินไม่ต้องเขินลูก
ถามดูสิ ถามดูสิ Hello everybody, how are you doing?
อืม หืม
ถามถามทุกคนดูสิ ไม่ต้องไปเขินหรอกนี่ทำเป็นเขินนะเขินทำเป็นเขิน
หืม เขินทำไมลูก เหรอ
มา เดี๋ยวป้ากินส้มตำแป๊บหนึ่ง
อืมไปนั่งกับ daddy แล้ว
เนาะไม่เป็นไรนั่งนี่แหละเป็นไรหรอก หนักนะเนี่ย ตัวแค่นี้หนักนะเรานะ
ตันอยู่ได้เห็นเพิ่นหน่อยก็ได้
ชุบเฮ้ยกระโดดแห้งเถอะวะ
ไปไหนลูก
จะไปเข้ารูเก่าอีกแล้วนะ
ให้มันให้มันไม่รีบกินข้าวไม่เอาละเอาไม่เอาก็ไม่เอา Yes เลยลูกฮะเอาละ Go sit with daddy and then mommy try to finish quick, okay? เนาะไปนั่งกับ daddy ลูกมันไม่กินข้าวเสร็จเร็วๆน้องจะได้ไปนอนไงน้องนอนแล้วน้องไม่น้องโอเคแล้วไม่เอาลูกไงให้มามี่มัมมัมนะ
มาหาป้าเห็นไหมให้แม่ให้แม่มัมมัมมา มา เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่กินส้มตำก่อนมา
เร็ว
มา มาดูดนมป้าเห็นไหม
อืม
นะมาดูดนม หัวเราะเว้ยดูดนมป้าหัวเราะมันมองดูนมป้าเว้ย
หัวเลย
รู้อีกว่านมเว้ย เดี๋ยวนะอย่านะกลัวนมแม่ออกสื่อนะดูดคนละข้างวันนั้นน่ะ
อุ้ยอุ้ย หัวจน อืมวางลูก
โอ้แซ่บไปให้อันพี่สาวอยู่เมืองไทยติ
อืมแล้วส่งไลน์ไปให้เราเบิ่งมามิกินอยู่ลูก Hold on baby baby baby
ยายเห็นยายเห็นบอล
ยายเห็นแล้วนะยาย
เตี้ย
ยายยายน่ะเห็นแล้วใช่ไหมอืมยายยายเห็นน้องหรือยัง
แล้วยายมีโอกาสจะได้มาไหมเนี่ย
เราว่าเราเราว่าเราสิไปย่านมาตุลาตุลา
เดือนตุลา
ถาเบิ่งซะก่อนว่าอันพี่สาวพามาได้บ่
อ๋อจะเอาพี่สาวมาด้วย
บ่เล่าเหรอพี่สาวเหรอเป็นคนพามามาส่ง
อ๋อ
แล้วก็ยายก็
อย่าให้เราเมื่อเด้อเฮ็ดใบกินขาดให้เรา
เอ้ยเราบ่อยู่
บ่อืมยายมาอยู่อเมริกาเดี๋ยวสิมักเด้อจ้ะ
ไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวมันไม่รีบกินข้าวก่อน
โอเคถามหน่อยน้องจุ๋ม พอเราจะเอาแม่มานี่เราทำเรื่องนานบ่
คันแม่นี่
ขอวีซ่า
เขาว่าสองเขาว่าสองเดือนบ่เกินสองปีก็ได้ใช่ได้นะมันแม่นสองเดือน บ่เกินสองปีดอกสำหรับแม่นะ
อุ้ยนานที่เป่งเลย
จริงๆอีหลีแล้วแปดเดือนก็ได้ละมั้ง
แม่นบ่
แล้วแต่เขตแล้วแต่หม่องหั้นนะ
อ๋อมันแล้วแต่บุคคล
อืม
จะไปเปรียบเทียบกันบ่ได้
แม่นกับ
อันนี้ฟังไว้นะคะถ้าถ้าจะเอาแม่มานะคะ
กับ
มันอยู่ที่เคสของแต่ละคนมันอยู่ที่อ่าเหตุผลของแต่ละคนฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกันนะจ๊ะว่าโอ้ต้องใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้ แต่ละคนนะเคส แต่ละคนไม่เหมือนกัน
แม่นบางคนเขาก็แป๊บเดียวบางคนเขาก็เป็นปี
อือฮึ เพราะว่าน้องจุ๋มนี่เพิ่นจะเอาแม่มาเลี้ยงหลานบังเอิญมาเจอโควิด มาเจอโควิดเพิ่นกำลังจะเดินทางมามาเจอโควิดเขาปิดประเทศพอดีก็เลยบ่ได้มาตอนนี้ก็เลยไปดำเนินเรื่องใหม่บ่
บ่ วีซ่าผ่านแล้วเด้
วีซ่าผ่านแล้วอ๋อ เพิ่นก็เลยสิเดินทางมาพอเพิ่นได้วีซ่าแล้ว
ไปไหนลูก วีซ่าผ่านแล้วกัน มันก็ต้องเลื่อนตั๋วเอากันเลื่อนตั๋วบ่เป็นหยัง
อือฮึ
กับบางบางรัฐเขาก็ เคสเขาก็หลายหั้นนะแต่ว่าฟลอริดามันมีอัน immigration ของเขาของเขาเองมันก็อาจจะบ่โดนเท่ารัฐอื่นแม่น
อือฮึมันก็เลยบ่ดนอือฮะ ฟลอริดามันมี immigration ของเขาเอง มันก็เลยแบบว่าง่ายพี่น้องเนี่ยฟังเอาไว้นะแต่ละรัฐมีการเข้ามาแต่ละรัฐไม่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเขามาอเมริกานะไม่ใช่นะเขามาอเมริกาก็ใช่แต่ว่าแต่ละรัฐนี่เขามีกฎหมายของเขานะคะ
กับเคสอันอันหยังก็เคสอันคนทำคนเฮ็ดคนทำเรื่องสมัครมาน่ะ บางรัฐมันก็หลายกว่าเด้คือนิวยอร์ก
แคลิฟอร์เนียอือฮึเพราะญาติไม่ค่อยเยอะมันเลยทำง่าย
แคลิฟอร์เนียมันก็หลายจั่งซั้นมันก็ แม่น อือฮึ
แคลิฟอร์เนียนะอันดับหนึ่ง
อืม
มันต้องตามคิว
แม่น แต่ว่าพ่อแม่เฮ็ด จั่งใดมันก็ไวกว่าเฮ็ดให้เอื้อยให้น้อง
แม่นอยู่
เอื้อยให้น้องนับไปเลยบางบางเคสเจ็ดแปดปีว่าซั่น
ว้าว เรากลายว่าเราสามารถอยู่จักเดือน
แต่อีหลีเลาบ่ได้อยากอยู่โดนดอกว่า
หกเดือนบ่
<laughs> มันก็เลยว่า บ่อยากบินก็อยู่ให้มันจบ ไปให้มันครบหกเดือนแล้วก็ กลับ เฒ่าแล้วเดะสิบินดู๋ดู๋ก็บ่ไหวเดะ
จักปี
เลาเจ็ดสิบปีนี่
โอ้
อืม เลาก็เลยว่าถามเลาอยู่ว่าสิเอาอยู่เฮ็ดอยู่บ่ green card น่ะ เลาบอกโอ๊ย <laughs>
เราบ่ทันได้มาอยู่
เลาบ่ทันอยากมา
คันเราได้มาอยู่แล้วเราสิมาก
เอาไหนลูก เราก็ว่าจักเราสิอยู่ได้บ่ <laughs> ไม่เอานะลูกนะไม่ไม่มา
อัน พี่หูจักอัน
อะไรวะ
พี่หูจักอันคุณยายคนหนึ่งอ่าลูกสาวเรามาเปิดร้านอาหารเราเป็นคนโคราช
อืม อือฮึ
ตอนแรกเราก็บ่อยากมา เราเป็นโรคนะ เราเป็นโรคนั่นเป็นโรคนี่ พอเรามาอยู่แล้วโรคเต้าเรากอที่เรามีอยู่นั่นโรคแต่ละโรคมันละหาย
อืม เอา
แต่เรามาตายเรามันเป็นอันอัน
เอา
เราตายแล้วเราอัน เป็นโรคหัวใจ
อ๋อ
นอนบ่ตื่น
โอ้ ตายสบายตัวละ
ตายสบายตายบ่มีทุกข์มีโศก เวลาไปวัดนี่พี่จะไปหับเอาเราอยู่ร้านอาหารนะพาเราไปเฮ็ดบุญ
จ๋าลูก อืม
มื้อเราตายเรามาหาพี่พี่บ่ฮู้
เอา
อือเรามาหาพี่พี่บ่รู้ว่าเราตาย
เอาคือว่าบ่ฮู้โอ้
ไปฮอดวัดบัดนี้ เขาจะเว้าให้ฟัง โอ้ยมีหน้าเรามาหา มื้อเราตายพอดีเลย
แล้วคือ แล้วแล้วคือว่ามาหาจังได
เรามาเข้าฝัน
โอ้
บ่แม่นอีพ่ออีแม่ญาติโกโหตุกาเรามาเข้าฝันเรามาบอก
อืม อืม
ไปวัดพอดีเขาเจ้าก็เลยบอกให้ฟังถามแล้วเอาย้ายไปไสบ่มาเอ้า
อืม
เราตายไปเมื่อสิบ บางสิบมื้อจีแล้วฮะ โอ้มีหน้าฝันว่ะ
แม่นอยู่
ป้าเว้าความฝันลูกอย่าตกใจ
อืม
<laughs> ป้าใส่ action หลาย ป้าบ่ได้โกรธดอกป้าใส่ action อันแหนมเบิ่งป้าแนวนี่แหนมลูก
อือหือ
ลูกแหนมเบิ่งป้าแนวนี่
งงงง
<laughs> มอง
ชีดเพิ่นว่าเส้นกระปุ่นเพิ่นว่าชีดเพิ่นว่า จ้าลูกเอาเนี่ยมามีเอาให้มีเอาให้ หัวนอนหัวนอน
โอ้การ์ตูนเต้น
อ่ะลูกอะ
โอ้ look at that car dancing.
<laughs> จ้าลูกเอาแล้วน้องก็แล้วน้องจะเอาหรือยังไง หืม หืม
ปอบักกะทินนี่ก็จะแม่นโอ้ย
แสบแก้วนั่นน่ะ
เสีย พี่มาอยู่อเมริกาพอดีได้พี่แล้วบ่ขึ้นฮอดบ้านน้องจุ๋ม
มันปลูกกินเองได้สุอย่างเลย
อัน มันอันนั้น สมัยพี่อยู่ไอซ์แลนด์นี่พี่อยากกินบักฮุงสุกคาต้นก็บ่ได้กิน เพราะว่าเฮาอยู่บ้านนอกเฮาได้กินบักฮุงสุกคาต้นแม่นบ่ โอ้
เจ็บเหรอไหนโบโบอยู่ไหนโบโบ
เพิ่นอ่อนแม่เว้ย
อืมหายแล้วน่ะ อืมมันไม่ยังกินข้าวอยู่เอามานั่งมานั่งตักนี่
อยากกินกล้วยคาต้นก็บ่ได้กินมาอยู่อเมริกามาอยู่ฟลอริดาได้กินกล้วยคาต้นได้บักฮุงคาต้น
อย่ากินยัง แบบ
อยากกินหยังก็ได้กิน
โอ้ยไอไอซ์แลนด์มันมันหนาวมันจะปลูกยังไงวะเนี่ย
หนาว บ้านพี่ก็เลยบ่คิดฮอดเมืองไทย
อืม
ทะเลก็งาม
เมียนทะเลงาม
อยากกินอิหยังก็ได้กินพี่แหล้วอืมอยู่เมืองไทยแต่เฮายังบ่ได้กินจั่งซี้เด้อสิบอกให้ นี่กินแบบบ่ต้องห่วงว่าฉีดยงฉีดยา
เมียนอยู่ นี่ใช้แต่ปุ๋ย ระวังนะลูก
เฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์เฮ็ดเองซะก่อน
ปุ๋ยปุ๋ยเอซี่เองนะ
อือ
ใส่อีหยังเยอะ
เปลือกไข่กะปิ
เออเปลือกไข่กะปิ
เปลือกไข่กะปิแล้วก็อัน อันไข่แดงไข่ไข่แดงไข่น่ะ
อืม
ใส่กะปิใส่ผงชูรส ใส่น้ำอันไอ้บำรุงกำลัง อืม
กะปินั่นติเป็นบ่เคยได้ยินกะปิ
อือฮึ ใส่กะปิใส่ผงชูรส
อืมใส่ผงชูรส
มันก็มักถิ่มไว้ พี่ฮดอาทิตย์ถ้าเห็นสวนพี่บ่แม่นบ่
อืม
เออที่มันมันเขียวบ่นั่น
อืมงาม
เขียวปื้ออยู่นั่น
อืม
พี่ไปเห็นสวนบางคนปลูกผักมันขาดสารอาหารพี่ว่า แม่นบ่มันบ่เขียวมันบ่อันนี้
อืม
มันบ่บ่ บ่แข็งแรง พี่เดี๋ยวบ่กินน้ำอัดลม
ระวังนะลูก
พี่หยุดกินน้ำอัดลม อยู่ไอซ์แลนด์พี่ก็บ่เคยกินเมืองไทยพี่ก็บ่เคยกินพี่มาอยู่อเมริกาใหม่ๆพี่กินน้ำอัดลม
บ่
กินไปกินมาพี่ไปเห็นอยู่ใน Facebook
มันอันที่เขาเป็นใส่ล้างน้ำมันบ่
ล้อรถ
ลองรถล้างรถบ่
เขาเทใส่ยางรถเนี่ย
อืม
เปื่อยยุ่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 ย
บ่
ตั้งแต่พุ่นพุ่นเลยหยุดกินเลย
อืม จนได้เห็นในในเฟซบุ๊กอันหนึ่ง ใส่โคกล้างชักโครก <laughs> บอกว่าโอ๊ย
พ่อพ่ออันนั้นก็เห็น แต่ว่าไอ้ยางรถน่ะเนี่ยเขาใส่อันใส่น้ำอันนี้เทลงไปเนี่ย
อืม อืม
อุ้ย
มันเปื่อยบ่
มันเปื่อยยุ่ยยุ่ยยุ่ย
อืม
พี่ก็เลยคิดว่ากระเพาะคนมันจะเป็นแนวใดวะเอาอีบอกขนมจีนน่ะ
นั่นไง อืม
เดี๋ยวพี่จะไปห่อไว้ก่อนค่ะ ห่อขนมจีนเนี่ยพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแหน่โอ้ยมีแห้งได้กินแล้วก็มีแห้ง
อืม ระวังโดนนะลูก It's okay อือหือ จ๋าลูก น้องไม่เททิ้งนะหืมน้องไม่เททิ้งนะอ่ะ งั้นเหรอ Oops sorry baby โอ้ยจะมากินเนี่ยแต่เด็ก อืมอุ้ย ไม่เอาน้องไม่ไม่เอาลูกแล้วมันไม่กินนะมันไม่กิน มันไม่ดื่ม อืม ไม่เทไม่เทสูงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปียก อืมแล้วมันเปียก อืมไปโดนปากมันลูกแล้วมันมันคมมันคมจ๋า thank you อื อืม อืม
You're all washed up and clean.
I'm sorry.
Said floor's all washed up and clean.
Hey, Lightning, come on in. That's up. You ready? Uh, what? Wow. You are about to become the biggest brand in racing. You're talking saturation on all continents for every demographic. Movie deals, infomercials, product endorsements. Mud flaps? Of course. We'll be rich beyond belief. Just now?
โอ้ยพอดีเป๊ะได้น้องจุ๊บ
Mad about the
ใส่กระปุกนี่พอดีเป๊ะเลย
Mister Sterling, I guess. I don't know. I never really thought of myself as a brand.
แล้วน้องนั่งดีๆมันไม่จะได้รีบกินนี่แล้วลูก
Maybe your look.
น้องนั่งอย่างนี้มันไม่กินไม่ได้ลูกมันไม่กินมือข้างเดียวนี่แล้วลูก I know, I know. Let's see. Let's see. Let mommy see it. Mommy see it, okay? It's okay, it's okay. Mommy try to eat quick. But I use one hand and then I'll eat one hand, baby.
What do you mean not racing? Hold on, hold on.
อืมอืมอืม
You have no idea how excited
อืมโบโบเหรอ
I knew, I knew.
โบโบเหรอลูก
You're gonna be the comeback story.
นี่นะนั่นมันไม่ดูกันมันไม่ดูกัน
Speed and performance just aren't where they need to be.